ครับพบกับผมพี่MARKนะครับ วันนี้เราอยู่กันด้วย Five Nights at Freddy's ขอสวัสดีกันรอบที่สามเราอยู่กันด้วย Five Nights at Freddy's แล้วเดี๋ยวครับเรากำลังเข้าเกมครับ คืนที่หนึ่งครับท่านผู้ชม เกมนี้มีความตื่นเต้นและเร้าใจ เด็กๆหนูๆไม่ควรเล่นนะครับ ผมบอกห้ามเลย ถ้าใครเป็นโรคหัวใจแล้วยิ่งแล้วเลย เกมนี้อันตรายไปสำหรับท่านผู้ชม ถ้าเกิดผมตายถือว่าจบนะครับท่านผู้ชม คืนที่หนึ่งครับ เราไปเฝ้าประตู เฮ้ย ซอมบี้บุกแล้วเร็วปิดประตูเร็วปิดนี่หนุกดีหนุกดีปิดเปิดปิดเปิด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 เอาอีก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 โอ้โหหนุกดี <laughs> สวยแล้วซอมบี้ถ้าไฟมากระพริบมาเลยระวังกันให้ดี ถ้าเราตายจบกันครับท่านผู้ชมไฟยังไม่กระพริบเลย ลาไปก่อนโอ้ยโถเอ้ยเอ๊ะเมื่อไรไฟจะกระพริบเนี่ยจะดูสักทีโอ้โหเฮ้ยเสียงตัวอะไรหัวเราะกันเนี่ยเฮ้ยผีมาแล้วหมาเห่าสวยครับเมื่อไรไฟจะกระพริบเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆติ๊งตอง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 รอกันเถอะท่านผู้ชมไหนวะผีไม่จะมีเลยไอ้ผีกระจอกออกมาสิไอ้ผีกระจอกไม่มีเลยครับสงสัยเราจะไม่ได้เจอของดีเปิดประตูทิ้งไว้ดีกว่าอาจจะเจอผีอ้าวเมื่อไรเราจะเจอเนี่ยเราเล่นมาตั้งนานแล้วสองนาทีแล้วนะเนี่ยผีไอ้ผีบ้าออกมาดิปิดดีกว่า ไม่มีเลยนี่หว่าข้างนอก เอ๊ะ งั้นเราต้องรอ ถ้ามันกระพริบแป๊บแป๊บอะไรละมึง ยุ่งแน่ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับ เงียบๆไปครับท่านผู้ชม แล้วผีไม่มา เมื่อกี้ผมไอเหนื่อยมาก ผีมันไม่มาสักทีเนี่ย เร็วสิ น่ากลัวเหมือนกันนะ เด็กๆไม่ควรเล่น คนเป็นโรคหัวใจก็ไม่ควรเล่น เฮ้ย ไฟกระพริบ ท่านผู้ชมเห็นแบบผมหรือเปล่า เฮ้ย สวย เฮ้ย ทุกทุกคน ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ สามสี่ตัวเลย ตัวอะไรวะ เฮ้ย หายไปแล้ว อุ้ย เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่ากลัว เราจะอยู่กันตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ถึง Five Nights at Freddy's ภาคสามครับให้ดูในกล้องวงจร แต่ภาคนี้นะแม่งเอ้ย ผีเยอะชิบ เมื่อกี้เป็นตัวอะไรนั่งสั่นหัวบนเตียงผมก็ไม่รู้ อุ้ยสวยแล้ว ไฟมีผีเข้าห้องเราหรือยังเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยวะเนี่ย อุ้ยรอนาน เฮ้ยไฟอีกแล้ว ไฟอีกแล้ว เราหวังว่ารอบนี้คงจะไม่เจอของดีนะ ท่านผู้ชมเห็นอย่างผมหรือเปล่า เฮ้ย หายไปอีกแล้ว ซวย ดูน่ากลัว คิดได้ไงให้ผีมาหลอกเด็กคนทำนี่ อู้ยโคตรคิดได้นะครับ ปิดประตูไว้ มียังวะไหนมันอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อ้าว ไม่ตอบสนอง ซวย อ้าว ถึงด่านไหนเนี่ย เราต้องเปิดไฟไว้ตลอดนะครับ ถ้าเราปิดเนี่ยมันจะซวย ตุ๊กตานั่งโคตรเท่เลยอะ เสียงอะไรจากในห้องครับ อุ้ยซวย น่ากลัวจริงๆเลย ทำไมตุ๊กตามานั่งแบบนี้เนี่ย ทุเรศ เอาละ เราควรจะปิดไฟไว้ ถ้าอะไรเนี่ยฮะเมื่อกี้เงาอะครับ เงา หวังว่าคงไม่มีอะไรแน่นอนนะ อุ้ยน่ากลัวจริงๆเลย มันจะโผล่มาตอนไหนเนี่ย ผมว่าต้องมีตอนที่ผมตายสักครั้งเลย เวลาเวลาจะหมดวะ เร็วๆสิ เร็วๆ ติ๊กตอก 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 เยโดผ่านด่านนี้แล้วครับ ถึงคืนที่สอง คืนที่สอง คืนนี้อาจจะมีตายกันก็ได้นะครับ เพราะผมไม่ชำนาญ ผมก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เองครับ อ้าว ไม่ตอบสนองอีกแล้ว รอ ไปดูประตูกันดีกว่าครับ สัตว์ประหลาดมา ปิดประตูแล้ว น่ากลัวนะครับเนี่ย ใครเล่นก็ไม่อุ้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยเด็กอยู่ข้างหลัง ก็น่ากลัวอยู่นะครับเกมนี้ เฮ้ย ไฟ ไฟแป๊บๆ เวน อ้าวตกใจ เฮ้ย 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 โอ้โห ดูหน้ามันนี่ครับ โอ้โห สวย แม่ น่ากลัวจริงๆครับ เออ เราก็ ลากันไปแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จาก มายคราฟ พี่MARK แต่นี่ผมนอกเกมครับ